บังเอิญไปเจอร้านโตเกียวเจ้าหนึ่งมานะครับที่ตลาดสดธนบุรีโตเกียวที่ไส้แน่นเครื่องล้นพี่สาวสั่งมาหมดเนี่ย10
เป็น แต่
ชิ้น400กว่าบาททุกคนเชื่อไหมคือวันนี้บอลมาที่ศูนย์อาหารปาวานนะครับที่ตลาดสดธนบุรีเนี่ยอยู่ตรงข้ามกับร้านขนมไทยเก้าพี่น้องร้านที่มีชื่อว่าอร่อยมาร์คโตเกียวหน้าล้นโตเกียวร้านเนี้ยมีเมนูให้เลือกเยอะมากเลยนะครับทั้งคาวและหวานเลยเนี่ยบอลมากินเองนะครับเจอไป400กว่าบาทตอนแรกบอลไม่ได้ถ่ายนะครับแต่ว่าเจอราคานี้ไปต้องหยิบกล้องขึ้นมาถ่ายเลยอยากรู้ว่าเขาจะให้หน้าล้นตามชื่อร้านจริงๆไหมอย่างอันนี้นะครับก็จะเป็นหน้านูเทลล่าเนยถั่วใส่กล้วยหอมน้ำตัวนี้นะครับก็จะเป็นสังขยาใบเตยฝอยทองนูเทลล่าชีสแผ่นก็มีนะครับหรือว่าจะเป็นกะเพราหมูสับไข่ดาวก็มาที่บอลเห็นเข้าใจเลยนะครับว่าทำไมราคานี้เพราะแต่ละไส้ทางร้านเขาใส่ให้เราจุกจริงๆค่ะและจะบอกนะครับว่าตัวแป้งร้านเนี้ยเขาจะมีความแบบกรอบนอกนุ่มในถาดนี้นะครับสามารถแบ่งกินได้
ก็ ร้าน เก็บร้าน ซึ่ง อันนี้ ตอน คืออยาก ไหน ส่วน น้อง จาก นี่ ครับ ไอ
2-3 คนขอเริ่มที่ไส้เนี้ยก่อนเลยนะครับกับสังขยาใบเตยฝอยทองข้าวโพดสังขยาใบเตยหวานน้อยฝอยทองอร่อยได้
คน พ่อย
texture ข้าวโพดกรุบๆทิ้งไว้สักพักนะครับตัวไส้ด้านในเขาจะ
พอ
melt ฉ่ำแบบนี้เลยอย่างชิ้นเนี้ยพี่สาวบอลชอบกินมากเลยนะครับกับนูเทลล่าฝอยทองใส่เยลลี่แดงไปที่หน้าคาวกันบ้างนะครับตัวเนี้ยทางร้าน
เลย ไป
recommend มาเลยกับไส้กะเพราหมูสับไข่ดาวรสชาติจะมีความแซ่บหอมกลิ่นกะเพรานะครับแถมยังมีน้องไข่ดาวจิ๋วด้วยร้านเนี้ยก็ทำถึงจริงนะครับไม่แปลกใจเลยว่าทำไมคนเยอะชิ้นเนี้ยของโปรดบอลเลยนะครับกับผักโขมเบคอนชีสเบคอนที่มาเป็นชิ้นส่วนผักโขมคือหอมมากที่บอกให้รีบกินนะครับเพราะว่าตัวไส้เขาจะมีความฉ่ำทำให้ตัวแป้งเขานิ่มเลยอันนี้นะครับบอลเลือกใส่เป็นไส้ยำสาหร่ายไข่กุ้งปูอัดแป้งจะนิ่มแล้วนะครับแต่ว่าไส้ฉ่ำเยอะจริงอร่อยมากท้ายกับของบอลนะครับกับไส้พริกเผาหมูสับไส้กรอก
แล้ว ไว้ ส่วน เบส มัน อัน ถึง ปิดท้าย
double ค่ะชิ้นเดียวอิ่มมิวจริงนะครับร้านนี้แนะนำมากินกันหลายๆคนนะครับจะได้แบ่งกินได้หลายๆไส้ส่วนใครที่อยากกินก็ไปกันได้เลยนะครับที่ศูนย์อาหารปาวานในตลาดสดธนบุรี
ชิ้นเดียว นี่ ไส้